กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน บรรยากาศหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย หนาวแฮง หนาวจนสั่นบืนๆ เนาะ ต้องใส่ผ้าปิดปากแล้วก็ใส่หมวก ปานเนี่ยยังบ่ได้อุ่นพี่น้องเอ้ย ลมแฮง เขาเจ้าว่าสิเอาเห็ดมาส่งให้แม่น้องแก้มบุ๋มมื้อนี้ รอถ่าเห็ดพี่น้องเอ้ย รอถ่าไปขายเห็ด เขาเจ้าว่าสิเอาเห็ดมาส่งประมาณ 20 กว่าโลนี่แหละ แต่ว่าเฮารออยู่เนาะ ยังบ่มาจักเทื่อ สงสัยสิสวยพุ้นแหละพี่น้อง เบิ่งคือสิสวยเติบ จั่งสิมาให้ หนาวหนาว เฮ้ย หนาวแฮง หนาวแฮง บรรยากาศก็ลมลมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ลมแฮง ปรากฏว่าลมแฮงอีหลีเนาะ ขี่รถก็สงสัยสิปลิวพู้นแหละ ว่าสิลัดไปทางดงทางนี้กับกิกกี้ ไปขายเห็ด ว่าสิลัดไปทางดงนี่พี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิได้ขายหรือบ่ได้ขายเนาะพี่น้องเนาะ สวยแหละ ก็สิพู้นแหละ รอแดดออกพู้นแหละพี่น้อง แดดแก่ๆ พู้นแหละเนาะ จั่งสิบ่หนาวแฮง ขี่รถกะ เฮาละไปเยี่ยมยามเมื่อคืนนี่พี่น้อง เยี่ยมยามคนป่วยเนาะ แม่น้องแก้มบุ๋มนะ คันเห็นคนป่วยนั่น แบบน่ะน้ำตานะพี่น้อง สติเฮานั่นแบบ เอ้ย แบบอีต้นพี่น้องเอ้ย แบบคนเป็นบาดทั้งแฮงเนาะ แถวขี้หอกขี้แห่เพิ่นนะครับ บาดเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย แต่อีต้นแขนกับไข่ลึงๆ เฮาละได้แต่อีต้นสงสารพี่น้อง เงินคำก็บ่มีว่าซั่น โอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มก็จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ อีต้นเพิ่น อีต้นแฮงพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวใดก็ได้แต่อีต้นสงสารนั่นแหละ มนุษย์มนาคือกันเนาะ ทางนั้นน่ะสิเป็นดงเด้อพี่น้องเด้อ ดงที่อยู่ใต้บ้านพี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าสิปลูกเฮือน สิมีเฮือนคนอีกแล้วหลังหนึ่ง แต่อีต้นสงสาร เฮ็ดแนวใดแล้ว ชีวิตมนุษย์มนาคนเฮาเนาะ ความเจ็บความเป็น แต่ละคนก็จักสิแบบใดเนาะพี่น้อง แต่ชีวิตแม่น้องแก้มบุ๋มเองก็จักสิเป็นแบบใด แต่ว่าลูกผัวเพิ่นก็เบิ่งอลีได้พี่น้องเอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มไปเห็นน่ะก็ส้มเชยหลาย แปลว่าลูกผัวเขาเจ้าเบิ่งแยงดูแลดีอยู่ แต่ว่าความเจ็บเนี่ยเพิ่นนั่งทรมานอยู่4 เดือน5 เดือนเดียวนี่นะพี่น้อง แบบมีแต่นั่ง นอนทั้งนั่งแบบนอนบ่ได้เลยนะ หลังเพิ่นก็สีแข็งเลยแหละเบิ่ง แต่สมมติว่านั่งรถนั่งล่างนี่เบิดมื้อนี่ก็ยังออกฮ้อนเบิดก้นเนาะ ขยืนแล้วนอนทั้งนั่งแบบนี้นั่งอยู่ตลอดแบบนี้นะ เพิ่นแห่งสิทรมานเลยพี่น้องเอ้ย เฮาน่ะได้แต่อีต้นสงสารไปเห็นน่ะก็โอ้ยพี่น้อง แบบ บาดน่ะก็บาดใหญ่แห้งพี่น้องเอ้ย บ่แม่นสิบาดแต่ในหน้าเอิกเลยบาดฮอดอยู่ในขี้แห่ ในขี้แห่แล้วก็บาดแล้วก็น้ำดังเฮงน่ะย่อยแม่น้องแก้มบุ๋มอีตนพี่น้อง แต่สมมติว่าบาดน้อยๆน่ะก็ยังเจ็บแบบน้ำปอกน้ำปากก็ยังเจ็บขยืนแล้วบาดบักใหญ่ ไอกะเครื่องเพิ่นน่ะโอ้ย เฮาเลยได้แต่อีตนพี่น้องเอ้ย บ่อยากไปเห็นซ้ำพี่น้องเอ้ยแบบว่าสามเทื่อแล้วไปเห็นนะ แล้วก็ ตั้งสติบ่ได้แล้วได้น้ำตาไหลน้ำเพิ่นนะ สามเทื่อแล้ว ส่งแล้วพี่น้องมาฮอดเฮือนแล้วบ่ได้เติมบ่ร้อยจักโลจักใด เติมจักโล
ก็ดื่ม ถุงละ3 ขีด
เออพี่โจ้มาพี่ขับไปเอาเงินมาให้ก่อน เพิ่นมาส่งเฮ็ดแล้วพี่น้องมาส่งฮอดเฮือนแล้วยังเคยมันบานใหญ่เด้อเฮ้ย ฮะ ตัวบานแห้งกับบานเนาะต้องซับกันเลยนี่ ไขเบิ่งดูค่ะ หนาวบ่ลูก
มานำ
เออหมวกใส่คนเนี่ยมันหนาว หนาวมันเย็น เออ อันเฮาเก็บแล้วเฮาจังหดน้ำมันจังบ่เป็นน้ำ
แม่น
เอาไปขายบางคนเขาก็ติเด้ บางคนก็โอ้ยมันคือเปียกแท้เพราะว่า
หดแต่ว่าน
หักของเจ้าจากบ้านแห้งได้นี่นะ เนาะ ดอกจุ่มบ่หลายคงไอ้เจ้าเนาะ30 โลว่าซั่นพี่น้องแม่น้องแก้มบุ๋มสิไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ FC ทุกคน ซื้อเฮ็ดซอยหน่อยเด้อ <laughs> 30 โลกำลังเข้ามาเอาเงิน ไปจ่ายค่าเฮ็ดเพิ่นพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เอาเงินมาจ่ายค่าเฮ็ดเพิ่นหลายไปได้ก็ รวมเบิดนะ เป็นเงินนะ450,000แม่นบ่
50
ปลา1,000 บาทเลยพี่น้องเอ้ยนับมึงดูเลย ไปขายก็ลำบากกันบางเฮือนก็แก่งหัวจนหัวสิหลุด <laughs> บางเฮือนก็จังว่าให้ตื้มให้ในเด้อของเฮาก็ต่างคนต่างไปขายหั่นเด้
ขอบใจ
ไอ้เจ้ยแล้วว่าข่อยก็จนยอมแล้วบางเทื่อไปขายนั่นเขาบ่ซื้อจนบ่จักทางออก อันแนวนั้นได้บางเทื่อน่ะ จนแก่งหัวนั่นจนสิหลุดบางเฮือนน่ะ ติดมากคักแน่แล้ววะเนาะ เออสิเฮ็ดเป็นธงบัดนี้ ยังตา
ไม่ใช่เป็นยังแม่
เป็นยางใหม่บักใหญ่เขาหลุดนี่ ใช่เลย ใช่เลย <laughs> พูด ป้าผูกใหม่ ผูก <laughs> เขาเจ้าเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย เขาเจะมาส่งเฮ็ด
สบายดีป่ะลุง
กิกกี้ก็มาแต่ส่งพ่ออยู่นา ร้อยเต็งร้อยแม่ว่า มันอันน่ะแม่ว่า
มันเอาอย่าง
ว่าแถมพี่น้องเอ้ย มาติดเบิ่งนะบ่ได้แถมจักขีด
เอาไปอาชีขึ้น อาชีขึ้นบ่
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้กำลังเห็ดทงเห็ด ว่าแถมให้เฮาซื้อเฮ็ด30โลขีดหนึ่งก็บ่แถมพี่น้องมื้อนี้นะ แม่น้องแกบวมเริ่มสิบ่เอานำเด้อจ้า แต่ว่าเฮ็ดก็บ่งามมื้อนี้เฮ็ดดอกใหญ่ แบบดอกใหญ่บานแห้งพี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่ๆแบบนี้ บางคนเขาก็ติ พอแล้วลูกจะพาแกะจะพาแกะทำนี่ก่อน เอาไปหาร้านเลยเนาะ แม่นางแช่10,000เขาเจ้าสั่งนำพี่น้อง อ่ะแต่ว่าลูกมันดันหาเอง ตอนนี้กำลังเห็ดทงเห็ดพี่น้องเลยสิไปหลอกขายเห็ด แต่ว่าแก้มบุ้มเหมือนมากอะใส่เพิ่นอยู่หาผู้เดียวเนาะ พ่อก็ไปหน้า ผูกเป้ให้นางนอนขาอยู่เนาะ เพราะว่าแถมแบบบ่ได้แถมจ้าพี่น้องเอ้ย ซื้อทั้งว่าเป็นพันบาท
ไปซิเลย
แกมบ่เมาเฮ็ดไปขายให้แม่
10,000เด้อ
มานมานมานเด้อขายให้เบิดให้เต็งให้ปัง มาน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  หากระได10,000พี่น้องเอ้ย
พัน 10,000
อย่าเผาแกอย่าเผาแกเศษมนก่อน
เออ
เฮ็ดกับขี้ละเนาะ เฮ็ดบ่งามคือเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดขี้ละขี้ละแห้ง หนาวพี่น้องขอใส่ผ้าปิดปากเด้อหนาวแห้ง บรรยากาศก็ลมลม อย่าแกะ
มันบ่งามแล้วแหละ
บอกว่าจะเข้าแก้กันนะคือมันแก้
มีดอกน้อยแม่เอ้ยมีดอกน้อย
ดอกน้อยสิเมียนแต่ดอกน้อยก็ซับกันแต่ว่ามันก้อนนี่บานเบิดเลยเด่น เขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าบ่งามมื้อนี้เนาะ
มันแก่แล้ว
ก็คือว่ามีน้ำกับปานนั้นเลยนะ
จะหดน้ำถึงที่
หดน้ำจังเก็บแล้วมันได้น้ำหนักแต่ว่ามันลุบเฮาผู้ไปขายพี่น้องเอ้ยมันเป็นน้ำแล้วเขาเจ้าบ่อยากซื้อ บอกอยู่ก็คือเก่า ก็เริ่มสิบ่เอาน้ำแล้วแหละคันเป็นแบบนี้เลย ค่ะมีน้ำ ออกดู
พอแล้ว
ไปขายกับเพื่อสิเบิดตั้งเท่าใดบ้านพี่น้องเอ้ยเขาคิดว่าเฮาขายง่ายบ่หรือแนวใดเขาเจ้าจังบ่แถมเนาะ อย่าเฮ็ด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 เอง
มาดู
มีน้ำบ่ละเอ้ย
มีดอกใหญ่ก็ลุงดอกบักใหญ่ เห็ดตำนะแม่เอออันนี้งามเหมือนเลยเด้อ นี่ ดอกน้อยเนาะ พอดีกิน
รับเข้ามาในโบ เอาออกดู เอาละเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปเด้อป้าลุงเอ้ยสบายดี
สบายดีป่ะลุง